สวัสดีครับวันนี้นะครับ พามาชมชนะมารรวมโค้ดนะสร้าง232องค์ครับสภาพสวยหน้าแดงหลังแดงหน้าแดงหลังนะครับนี่ครับ โอ้โหวิบวับจริงๆครับองค์นี้ พามาชมนะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ เป็นพระนั่งพานชนะมารที่มีความสวยสดงดงามมากครับ องค์หนึ่งเลยทีเดียวนะองค์นี้ ฟอร์มแดงหน้าแดงหลังนะครับ จมูกโด่งๆนะจมูกโด่งๆท่านใดที่อยากจะเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับมีหลากหลายรุ่นนะครับลองเข้าไปชมได้แล้วก็ศึกษากันได้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ เป็นรุ่นหลักยอดนิยมนะครับนั่งพานนะเป็น พิมพ์นั่งพานนะครับเป็นรุ่นนั่งพานชนะมารปี 2537 แล้วก็ มีนั่งพานบ้านคลองอีกหนึ่งรุ่นนะครับปี 2537 เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกเช่ากันได้นะครับเลือกเช่าบูชากันได้มีหลากหลายรุ่นหลวงพ่อคูณนะครับสวยๆทั้งนั้นนะแล้วก็พุทธคุณ งดงามทั้งพุทธศิลป์และก็ดีทั้งพุทธคุณนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่สนใจพระเครื่องหลวงพ่อคูณก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่านทาง แฟนเพจ Facebook นะครับส่วนท่านใดที่จะปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะลองส่งรูปมาได้นะครับถ้ามีแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมรีวิวไปนะครับก็สามารถส่งรูปมาได้นะครับถ้าแท้เนี่ยเราก็จะคุยรายละเอียดกันนะครับทางด้าน ไลน์แอดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่า จะทำให้พี่ๆได้ ชมพระสวยๆ กันตอนเช้านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ